ไปยังหูตยไปยังเนนี่โผลมาไหนอยู่นั่งอยู่ตรงแถวๆนั้น่ะทไมไม่บอกอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวเดมาเขาไปสงออ้าวตายเขาไปสงรือบอกว่าเดี๋ยวไปส่ก็รออะไรก็าน้องได้ไงลูกไปทางไหนแล้วครับเช็คคนเปยเช็คที่ไหนครับที่ก็ได้ มก็ตี โอ้วันีผมกดไม่ไหวอ่ะกดอย่างนี้ได้ไหมไปโดนอะไรมาคบโดนกันไกลบากเอ้านี่ตอไลครับตงารตงโอเคครับมันมัวหให้ แม่ไปไหนล่แออกแล้วครับสวัสดีครับนเดือนหน้าเดือนหน้ากลับมาบ้านเดินไปขายที่ไหนไม่เดือนหน้าเลยเดินหน้าหน้าเดือนหน้าใช่ครับนี่ไงซื้อปลาแม่ซื้อปลานปลาพบะไทยแล้วนี่ใครปลาอ๋อจะไม่ได้ปลาพอนะใครอะไรหายแล้วเดี๋ยวมามาแล้วนะครับทุกท่าน

ระอวงกระโงบนิ้วโป้งระวังนโป้งระโงรับอนนิ้วโ้งค้ว้ะ้ออโชคดีนะคะบรับสู้ๆต่อไปนะคะบดนิวออบ๊ายบาย

nó nhìn nhìn là không phải cái đấy nั่น lên vai bỏ lại nhí nhí nhìn nhìn tao